ใบเตยลุ้นประกันตัวศาลนัดไต่สวนอีกรอบศาลอาญานัดไต่สวนคำร้องขอประกันตัวใบเตยสุธีวรรณนักร้องดังจำเลยคดีแชร์ฟอเร็กซ์ 3D วันที่ 15 พฤศจิกายนนี้วันที่ 19 ตุลาคมที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกทนายความของนางสาวสุธีวรรณทวีสินหรือใบเตย อดีตนักร้องนักแสดงชื่อดังจำเลยที่ 3 คดีแชร์ฟอเร็กซ์ 3D หมายเลขดำอเศษ989 ส่วน 2566 ได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์ขอปล่อยชั่วคราวระหว่างพิจารณาคดี อย่างไรก็ตามศาลอาญาพิจารณาแล้วเห็นควรนัดไต่สวนคำร้องขอปล่อยชั่วคราวของจำเลยวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ เวลา 10 นาฬิกา